หากดวงใจฉันมีปีกบิน เหลิงลอยเมฆินทร์ได้ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคย หวั่น ฉันบินไปพลันอยู่ใกล้เธอ แต่บัดนี้เราห่างกัน สุดกู่ เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ ค่ำเช้า ทุกวันฉันเฝ้ามองเหม่อ เฝ้าครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกข์ตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึงเธอ ว่า ทุกคำสัญญาจดจำมั่น อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังใฝ่ฝัน ยิ่งคิดคราใด ฉันยิ่งใจ หวั่น หากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกข์ตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึงเธอ ว่า ทุกคำสัญญาจดจำมั่น อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังใฝ่ฝัน ยิ่งคิดคราใด ฉันยิ่งใจ หวั่น หากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ